เดี๋ยวมาดูกระสุนนะครับ Winchester เก้า มม หนึ่งร้อยสิบห้า เกรนกันนะครับ กระสุนเนี่ยครับเก่าพอสมควรเลยนะครับ จะเห็นว่าท้ายกระสุนเนี่ย จะมี ดำๆนะครับนะครับ มีรอยคราบดำๆเดี๋ยวลองไปยิงดูครับว่ามันจะยังยิงออกปกติไหมแต่ว่าตัวกับหัวกระสุนเขาเนี่ย เห็นไหมครับสียังโอเคอยู่นะครับเพียงแต่ว่าท้ายมันดำแค่นั้นเองครับลูกวินเชสเตอร์ น่าจะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีน่าจะมีนะครับเดี๋ยวลองดูกันครับ นี่นะครับกระสุนวินเชสเตอร์นะครับเมื่อกี้เนี่ยครับที่ว่ามันเก่าท้ายดำๆนะครับ อ่ายิงด้วย ซิก พี สามหกห้า นะครับกระบอกนี้อันนี้แม็กสิบเจ็ดนัดนะครับอัดไปเต็มสิบเจ็ดนัดนะครับเพื่อที่จะให้ มันฝืดนะครับหมายถึงว่าให้มันดันท้องสไลด์ให้มันแข็งด้วยแรงสปริงจะดูว่ามันยังทำงาน คัดปลอกปกติไหมนะครับยังคัดปกติยิงได้เข้าปกติไหมอันนี้จะยิงประมาณสักสิบเมตรนะครับลองดูครับ จะยิงห้านัดนะครับแต่ว่าผมใส่ไปเต็มสิบเจ็ดนัดนะครับแต่จะยิงประมาณห้านัด ห้านัดผ่านนะครับคัดปลอกปกติอันนี้มีอยู่ในสไลด์หนึ่งนัดอ่าปืนเคลียร์ครับ ครับห้านัด ผ่านปกตินะครับ ก็ รู้สึกว่าแรงดีปกตินะครับแรง recoil การคัดปลอกอะไรก็ทุกอย่างปกติ เดี๋ยวลองไปดูกลุ่มกระสุนที่เป้ากันเล่นๆดูครับ อ่ะไปดูกลุ่มกระสุนกันครับ ด้านซ้ายนะครับผมยิงเมื่อกี้ด้านซ้าย สามหกสิบ พี สามหกห้าติดดอทนะครับกระบอกนี้ นะครับ ยิงเนี่ยครับมีขึ้นสูง ประมาณสองนัดที่เหลือก็อยู่ใน X นะครับ นะครับ ดอท ประมาณนี้นะครับถือว่ากระสุนเก่าจริงแต่ก็ยังใช้งานได้ปกติทุกนัดนะครับไม่มีปัญหาอะไรแรง recoil ก็สม่ำเสมอดี นะครับโอเคครับ